ชีวิตคนเราเนี่ยไม่เคยอยู่กับกายเดียวไม่เคยอยู่กับรู้เดียวแต่ใช้ชีวิตด้วยการอยู่กับภายนอกอยู่กับกรองสังขารมันคุ้นเคยกับการใช้สังขารทําอะไรก็ใช้ความคิดตลอดดําเลิดตลอดทําอะไรก็ตามก็ใช้ความคิดสังส่งนู่นสั่งนี่เมื่อวันใดวันหนึ่งเรามาอยู่กับการนิ่งได้ความนิ่งนั่นแนละมันจะเป็นฐานที่ทำให้เรามีความมั่นคง สิ่งสำคัญที่นักปฏิบัติต้องรู้และต้องเข้าใจว่าการปฏิบัตินั้นเราต้องอยู่กับอะไรและเราต้องรู้อะไรสิ่งที่เราต้องอยู่ก็เคยอยู่กับกายนี้แหละกายเดียวส่วนสิ่งที่จะต้องรู้นั้นไม่ต้องไปรู้อะไรไม่ต้องไปสแสวงหาเรื่องนอกกายเพราะนั่นไม่ใช่เรื่องของเรา แต่สิ่งที่เราควรอยู่ก็คืออยู่กับกายกายเดียวนี่แหนละเป็นฐานที่ตั้งมั่นเมื่อเราอยู่กับกายเดียวมีความนิ่งเป็นกำลังแล้วอาการต่างๆที่มันจะเรี่ยกไปความคิดก็ตามตัณหาก็ตามที่มันจะส่งออกไปภายนอกนั่นคือสิ่งที่มันไหวไปนั้นเรามีแค่สองอาการ ไหวกับนิ่งทั้นสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเราคือนิ่งอยู่แล้วคือกายมันนิ่งอยู่รู้ก็นิ่งอยู่ฉะนั้นเราอยู่กับกายเดียวที่มันนิ่งอยู่อยู่กับรู้เดียวที่มันนิ่งอยู่เมื่อกายเดียวรู้เดียวมันนิ่งอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ไหวออกไปจะนอกกายเช่นความคิดต่างๆเช่นเรานั่งสมาธิอยู่เน,นี่ย กายมันนิ่งรู้มันนิ่งสิ่งที่มันไม่นิ่งก็คือตัวดําเิตัวเจตนามันดําเิออกประาก,กายว่าจะไปทำนู่นทำนี่สุดท้ายเราก็ขาดากวงจรของการนิ่งหลุดออกไปกับอาการสุดท้ายเราก็ม่สามารถรักษากายรักษาความนิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยไม่เคยอยู่กับกายเดียวไม่เคยอยู่กับรู้เดียว แต่ใช้ชีวิตการอยู่กับภายนอกอยู่กับกองสังขารมันคุ้นเคยกับการใช้สังขารทำอะไรก็ใช้ความคิดตลอดดาเนินตลอดแม้แต่ปาดบัสหรือทำอะไรก็ตามก็ใช้ความคิดสั่งนู่นสั่งนี่แต่ว่าช่วงหนึ่งเราต้องมีเวลาพักขณะที่กายพักใจเราก็ต้องพักรู้ก็ต้องนิ่งกายนิ่ง การนั่งสมาธิคือจับที่กายเดียวนิ่งๆนี่แหละแล้วพยายามอยู่กับกายนิ่งสิ่งที่จะปรากฏขึ้นก็คือความคิดตัวดำริที่มันดำริออกมาจากกายนิ่งนั่นเองวันหนึ่งเรานิ่งได้ชั่วขณะหนึ่งเราเห็นธรรมชาติของใจที่มันดำริออกไปตลอดเวลานั้นการดำริเนี่ยมันทั้งมีดีและไม่ดีดำริชั่วและดำริดี อันขณะที่เราทําหน้าที่อยู่กับกายนิ่งอยู่กับรู้เนี่ยไม่ว่าจะลาริดีหรือไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจไปตามมันว่ามันต้องดีหรือไม่ดีไม่ต้องเชื่อเพราะเรามีรู้ที่นิ่งมีกายที่นิ่งจนมีกําลังแล้วสิ่งที่มาเดียวไปมันหมดความหมายไปเลยเพราะเราจับอาการนิ่งไม่ได้จับอาการไหวนั้นโลกนี้มีแต่การไหวทั้งหมดเราอยู่กับความไหวมาตลอดแต่เราไม่เคยอยู่กับการนิ่ง เมื่อวันใดวันหนึ่งเรามาอยู่กับการนิ่งได้ความนิ่งนั่นแหละมันจะเป็นฐานที่ทำให้เรามีความมั่นคงเมื่อฐานของความมั่นคงอยู่ี่กายนิ่งแล้วสิ่งที่แยบออกไปมันหมดความหมายรู้เกิดรู้ดับเพราะมันดับที่ไหนมันดับที่ตัวมันเองเพราะเรามีฐานของความนิ่งอยู่ในกายนี่ว่าการดูจิตตรงเนี้ยหลวงปู่ดูลทานบอกอะรู้ตัวเต็มที่ นีค,คือรู้กายในสติสัมพจัญะญรู้ตัวเต็มที่เมื่อรู้ตัวเต็มที่แล้วตั้งมั่นอยู่แล้วสิ่งที่ดําเนินออกไปมันเห็นหมดนั้นจนมากเราจะไม่ท้าทันความคิดไม่ทดอทันอารมณ์เมื่อเราอยู่กับกายเนะี่ยอารมณ์ต่างๆมันไม่ดําเนินความคิดต่างๆไม่ดําเนิเพราะการดํเเราเนิมันเหนื่อยยิงไปตามสังขารมันเหนื่อยแต่เราอยู่กับกายเนะี่ยเราสบาย เพราะเรามีที่อยู่ด้วยความนิ่งที่เป็นปกติกายก็เลยปกติรู้ก็เลยปกติไอ้สิ่งที่มันผิดปกติคืออาการที่มันไหวนั่นเองในโลกนี้สิ่งที่ไหวมันคืออะไรมันคือกอรสังขารจ้าสิ่งที่ไหวทั้งหมดมันเกิดดับนั้นนะไม่ต้องไปไล่ตามามันเกิดดับปล่อยให้มันเกิดขึ้น แะตั้งอยู่ดับไปที่ตัวมันเองมันต้องพิจารณาว่ามันเกิดดับอยู่กับกายเนี่ยมันดับในตัวอยู่แล้วอาการไหวมันดับที่กายอาการไหวมันดับที่รู้เพราะเรามีรู้อยู่ที่กายเดียวสิ่งที่ออกมาจากกายทั้งหมดไม่ว่ากิริยาต่างๆความคิดต่างๆอารมณ์ต่างๆนั้นมันดับตรงนี้มันจบตรงที่กายเดียวเราไม่ต้องมาคาบอะไรมันเลยแค่รักษาระยะของกายเดียวรู้เดียวเนี่ยทุกอย่างมันจบตรงนี้ลุงภูบุตรดาท่านบอกว่ากายเดียวจิตเดียว หากเรายอยู่กับกายเดียวจิตเดียวได้มันตัดสรู้ตรงนี้เหมือนพระโพธิระที่ท่านรู้เรื่องอภิธรรมรู้เรื่องพระไตรปิฎกมากมายจนสั่งสอนพระภิกษุตั้งหลายได้สําเร็จเป็นพระอรหันต์แต่ตัวตนเองนั้นไม่สามารถจะบระรลุธรรมได้เลยแม้แต่พระโสดาบันเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาพระโพธิระ เทระท่านไปกราบพระพุทธเจ้าพระเจ้าจะสับประยอกว่ามาแล้วหรอท่านคำพีเปล่ามาแล้วหรอท่านไบาลานเปล่าจนพบะโพธิละเกิดความร้ายว่าลูกศิษย์ตัวเองน่ยบรรลุประหัทั้งหมดทั้งวัดแม้แต่สามนเณรน้อยท่านจะไปหาลูกศิษย์ของท่านที่เป็นพระเทระให้ช่วยสอนธรรมะให้หน่อยที่เป็นปะหลานไม่มีใครกล้าสอนเพราะรู้ว่ายังไงก็สอนไม่ได้ ท่านจึงไล่มาเรื่อยๆตั้งแต่พระเทระไล่มาถึงพระใหม่พระอนุท่านก็ไปสอนไล่มาสัมมาเนนใหญ่จนถึงสัมมาเนนน้อยที่สุดในวัดถึ่เป็นพระหลานแล้วสัมมาเนนน้อยนั้นก็เลยจะทรมานอาจารย์บอกอาจารย์ดนไปในน้านก่อนก็เลยลงไปในน้ําลุยไปแค่หัวเข่าเพื่อเป็นการปลดทิฏฐิว่านาว่าอาจารย์นั้นยอมทําตามทุกอย่างสุดท้ายท่านก็เรียกขึ้นมานเดนยก็เรียกขึ้นมาว่า ึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ให้นิ่งอยู่กับจอมปวกเปรบเสมือนจอมปวกเราเนี่ยมันมีอยู่5ทางมีตัวอะไรวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่5ทางให้อยู่กับจอมปวกอยู่กัรู้เดียวอยู่กับกายเดียวเนี่ยสิ่งที่วิ่งเข้าวิ่งออกมาทางอายตนานั้นมมนต้องสนใจอยู่กับกายเดียวรู้เดียวจนโพธิราชจ,จับกายเดียวรู้เดียวได้ในสุดท่านก็ตัดสรู้เป็นพระอารานันองค์หนึ่ง ้วยความที่ท่านมีความรู้ทางปริยัติมามากมายท่านตัดสรุแล้วท่านเขาสามารถอธิบายธรรมขยายธรรมได้เก่งกว่าลูกศิษย์ทั้งพวงเพราะว่าท่านมีอุบายเยอะนั่นเป็นเหตุเดียวที่ว่าทําไมถึงว่าต้องอยู่กับกายเดียวอยู่กับรู้เดียวกายนิ่งมันนิ่งอยู่แล้วรู้ก็นิ่งอยู่แล้วอย่าไปสนใจสิ่งที่ออกนอกกายและเข้ามาทางตาอูจมูลินกาย กายเดียวรู้เดียวมันจบตรงนี้นิ่งตรงที่กายเดียวอยู่ที่รู้เดียวนี่แหละคือทางที่จะทําให้เราเข้าถึงอาการและสามารถละตัดอาการนั้นได้หลุดพ้นก็หลุดตรงนี้นะไม่ได้ไปหลุดนอกกายมาหุดอยู่ในกายไม่ได้หลุดที่จักรวาลไม่หลุดที่อากาศแต่มาหลุดปะวัากายเพราะเห็นความเกิดดับของกายอย่างแท้จริงเห็นความเกิดดับของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างแท้จริงนะ ตั้งใจอยู่กับกายเดียวรู้เดียวกันนะ